เล่น เจ็ดเค เล่น เจ็ด เค เล่น เจ็ด เค เล่น เจ็ด เค เราจ้า ใครที่กำลังจะเล่น Seven Knights REBIRTH ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ว่าช่วงนี้เริ่มเล่นใหม่ควรทำอะไรก่อนบ้างสำหรับให้ไปไวแล้วก็ไม่อัพผิดในช่วงแรกกัน หนึ่ง อย่าเพิ่งนำตัวละครไปกินมั่วๆครับ โดยเฉพาะตัว สี่ ดาวมีประโยชน์เกือบทุกตัวเลย แนะนำให้เก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งนำไปกินหรือผสมมั่วๆนะครับ ตัว หนึ่งถึงสาม ดาวก็เช่นกัน ไว้ผมจะบอกในข้อถัดๆไปนะครับ สอง หลังจบช่วงสองเปิดกาชาจนพอใจแล้วให้ลุยด่านเนื้อเรื่องต่อไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อปลดล็อกโหมดต่างๆให้เร็วที่สุดครับ สาม อัพอุปกรณ์ขั้นต้นๆให้ตันเพื่อใช้ช่วงแรกโดยเฉพาะ ดี พี เอส ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยยังไม่ต้องรีบอัพเยอะก็ได้รอเปลี่ยนเป็นของบอส สี่ถึงห้า ดาวทีเดียวเลย สี่ อัพเลเวลแผนให้ได้ buff จากแผนทีมเยอะขึ้นแผนที่แนะนำให้อัพไว้คือหน้าหนึ่งหลังสี่สำหรับแทงยืนหน้าแล้วก็หน้าสี่หลังหนึ่งสำหรับ damage ตัวหลังสุดครับ ห้า ลงดันเห็ดอัพดาวตัว damage ที่ใช้ลุยด่านให้ขึ้นหกดาวให้ไวที่สุดแล้วค่อยมาอัพตัวอื่นในทีมต่อขึ้นมาเป็นห้าดาวตัวที่ควรรีบทำหกดาวก็เช่นราเชล เอสแล้วก็ ดี พี เอส อื่นๆครับ แล้วก็ต่อมาก็คือ อี วัน แล้วก็ตัว heal ต่างๆ หก พยายามไต่หอให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่ไหว และอย่าลืมตี arena เคลียร์รอบลง เพราะรอบจะรีลงได้เรื่อยๆ แต้มรอบจะได้ไม่ล้นเสียไปฟรีๆครับ เจ็ด เน้นลุยบอสมังกรให้ได้ถึงระดับ ห้า ให้ได้ก่อน เพราะจะเริ่มได้ของระดับทอง ห้า ดาวมาใช้ พอทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นเนี่ยค่อยๆลุยให้ได้ระดับ เจ็ด ให้ไหว เพราะจะเริ่มสุ่มได้ของระดับ หก ดาวมาใช้ และตัวละครส่วนใหญ่ช่วงแรกจะใช้ของจากมังกรเป็นหลักมากกว่าบอสตัวอื่นๆ แปด ฟาร์มเด็กต่อ จากข้อแรกที่เคยกล่าวไปว่าทำไมถึงต้องเก็บมอน หนึ่งถึงสาม ดาวเอาไว้ เพราะระบบฟาร์มในเกมนี้หากทำให้ตัวละครกับมอนเลเวล ยี่สิบ ได้จะได้ ruby มา ยี่สิบ เม็ดต่อ หนึ่ง ตัวครับ หมายความว่าถ้าเราฟาร์มครบร้อยตัวก็จะได้มา สองพัน ruby เลยทีเดียว ซึ่ง ruby ก็คือเพชรของเกมนี้นั่นเอง แต่ว่าการจะลงเนี่ยต้องใช้กุญแจด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะเน้นฟาร์มที่ map ที่ไปได้ไกลที่สุดและลงแค่ด่านแรก เพราะมอนเลือดจะน้อยใช้ skill หมู่ปาดได้หมดไม่ยาก ตัวฟาร์มเด็กช่วงแรกก็จะเป็นเจฟ เบลิก้า เร อะไรประมาณนี้ แล้วใส่พวกตัวละครหรือมอนกีกี้อีกสี่ช่อง ใช้ทีมแผนหน้าสี่หลังหนึ่งให้ตัว damage ยืนหลังเอา buff attack สูงที่สุดในการเคลียร์ wave ครับ เก้า แลกตัว สี่ ดาวทุกอาทิตย์ พวกตัว สี่ ดาวที่จำเป็นจะต้องใช้สามารถหาเพิ่มได้จากจุดนี้ด้วยการนำมอนสามดาว สี่ ตัวมาแลก ซึ่งจะแลกได้ตัวละครั้งนะครับ จะแลกได้อีกทีเนี่ยต้องรอสัปดาห์ถัดไป แนะนำให้แลกเพราะสามารถนำไปกินอัพดาวเพิ่ม status ความสามารถของ skill ให้เก่งขึ้นได้ด้วย สามารถอัพไปได้ถึง หก ดาวฟ้า และขึ้นต่อไปเป็น หก ดาวแดง มีสัญลักษณ์มังกรขึ้นที่กรอบเลเวลตัวละครเวลาต่อสู้ได้นะครับ เน้นข่มหรือขิงฝั่งตรงข้ามได้เวลาเราเจอด้วย สิบ กินอัพดาว หลังจากผ่านไประยะหนึ่งแล้วจะปลดระบบดาวมาให้ แต่ก่อนจะอัพไประดับต่อไปได้จะต้องอัพตัวละครให้เป็นบวกห้าก่อน ด้วยการนำตัวละครระดับดาวต่ำกว่ามากินให้ติดบวกห้าก่อน ซึ่งการเอาตัวมากินผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวที่ทำตันแล้วมากินนะครับ เพื่อไม่ให้เสีย ยี่สิบ ruby ตรงนี้ไปฟรีๆ การผสมเองก็เหมือนกันครับ เอาตัวดาวน้อยกว่ามาบวกห้าหลายๆชุดแล้วมาผสม ยิ่งดาวสูงๆก็จะมีโอกาสได้ตัวระดับ เจ็ด เค หรือ โอ เจ็ด เค ด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ คิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเกม Seven Knights นี้นะครับ แล้วก็หากใครมีข้อเสนอเพิ่มเติมหรืออยากจะพูดคุยอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ